สวัสดีค่ะ Welcome to แบ่งปันความสุข by Pui นะคะ วันนี้ปุ้ยชวนทุกคนทำคุกกี้เนยสดอบด้วยกระทะนะคะ สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากค่ะ วัตถุดิบมีแค่ 5 อย่างเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำมาการีนหรือว่าเนยสดใส่ลงไปในอ่างผสมค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นมาการีนนะคะ ถ้าใครชอบเนยสดก็ใช้เป็นเนยสดได้ค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลทรายนำมาป่นให้ละเอียดก่อนนะคะ นำไปผสมกัน เพราะว่าถ้าน้ำตาลเป็นเม็ดๆผสมกับเนยเนี่ยเขาก็จะละลายยากนะคะ หลังจากที่ผสมกันเข้าดีแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเติมแป้งสาลีลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงฟูลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เขาก็จะหนืดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะผสมให้เข้ากันแล้วก็จะใช้มือนวดเขาค่ะ เพื่อที่เวลาเราปั้นขึ้นรูปคุกกี้จะได้ปั้นง่ายนะคะ ถ้าใครจดอัตราส่วนผสมไม่ทันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ กดที่สามเหลี่ยมมุมขวาด้านล่างนะคะ หลังจากนวดทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะคะ แบ่งแป้งเป็น2ก้อนค่ะ อีกก้อนหนึ่งปุ้ยจะใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ โดยใช้เป็นผงโกโก้1ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีผงโกโก้สามารถใช้เป็นผงโอวัลตินไมโลได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้คุกกี้ของเราออกมา2สีสวยนะคะ แล้วก็ได้รสชาติของโกโก้ด้วยค่ะ เราก็จะนวดให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปคุกกี้กันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ ก็จะทำเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ รอบนอกดอกไม้นะคะ กลีบดอกเขาก็ประมาณ6อันค่ะ แล้วก็ เป็นเกสรอันนึงนะคะ หรือว่าใครมีความสามารถที่จะปั้นเป็นรูปสัตว์ เป็นรูป ต่างๆก็ตามสะดวกเลยนะคะ ปุ้ยมีความสามารถแค่นี้ค่ะ ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> อันนี้ปุ้ยก็จะทำเป็นดอกไม้แฉกๆนะคะ ขอให้ทุกคนจินตนาการว่าเขาคือดอกไม้นะคะ <laughs> ก็ทำได้ประมาณนี้แล้วก็บีบปลายให้เขาเหมือนดอกไม้นิดนึงค่ะ แป้งคุกกี้นะคะ เขาก็จะ มีความแข็งๆด้านๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอบมาเขาก็จะ รูปร่างหน้าตาเหมือนดอกไม้ไปเองค่ะ เข้าข้างตัวเองแล้ว ก็ทำได้หลายแบบนะคะ ก็แล้วแต่จะทำเลยนะคะ ถ้าใครมีที่กดพิมพ์สำหรับทำคุกกี้ก็ใช้ที่กดพิมพ์ก็ได้นะคะ อันนี้ปุ้ยทำแบบง่ายๆค่ะ ปั้นไปตามจินตนาการของเรา ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมาแต่งให้ดอกไม้นะคะ มีความเป็นริ้วๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ เพิ่มเกสรให้เขานิดหน่อยนะคะ ให้ดูเป็นดอกไม้นะคะ ปุ้ยเชื่อว่าทุกคนทางบ้านนะคะ ต้องปั้นดอกไม้ออกมาได้สวยกว่าของปุ้ยแน่นอนค่ะ ถ้าใครทำแล้วสวยออกมาอย่างไง อย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการอบค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ใช้กระทะแล้วก็ใช้ตะแกรงรองที่ก้นกระทะแบบนี้นะคะ แล้วก็วางภาชนะที่เราจะนำอบลงไปค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ จากนั้นก็อบด้วยไฟอ่อน 10-15 นาทีค่ะ ให้สังเกตขนมดีๆนะคะ ถ้าข้างล่างเขาเหลืองแล้วเนี่ยก็ให้พอได้เลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าอบเกิน 10-15 นาทีเนี่ยข้างล่างเขาจะไหม้ได้นะคะ ข้างบนเขาจะนิ่มๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สุกนะคะ พอขนมเย็นดีแล้วเนี่ยเขาก็จะแข็งค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ